สวัสดีค่ะ Fay Zereta นะคะ วันนี้เฟย์จะมาอัปเดตไอเทมใหม่จาก Cetaphil ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในถุงที่เฟย์โชว์ให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ทาง Cetaphil ออกมานะคะ จะเป็น Cetaphil Gentle Skin Cleansing Cloth คือเท่าที่ดูน่าจะเป็นเหมือน ผ้าหรือว่าพวกที่ไว้ใช้เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางจากแบรนด์ Cetaphil นะคะ ตัวต่อไปคือ Daily Facial Moisturizer SPF 15 จะเป็นผลิตภัณฑ์ Moisturizer ผสมครีมกันแดด SPF 15 มอบความชุ่มชื่นยาวนานพร้อมป้องกันรังสี UV ตลอดวัน ก็คือเอาไว้ใช้ในทุกๆวันละกัน สามารถป้องกันแสงแดดได้ด้วย ตัวต่อไปนะคะ Cetaphil Daily S1 Ultra Hydrating Lotion จะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายสำหรับคนที่มีผิวแห้ง ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นสู่ผิวอย่างรวดเร็ว ผ่านการวิจัยแล้วว่าคงความชุ่มชื่นได้ถึง 24 ชั่วโมงค่ะ ตัวต่อไปนะคะ Cetaphil Moisturizing Cream เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าสำหรับผู้มีผิวแพ้ง่าย มีคุณค่าของ Sunflower Seed Oil ปราศจากน้ำหอมและสารกันเสียค่ะ น่าจะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวแห้งแล้วกันเนาะ ตัวต่อไปนะคะเป็น Cetaphil UVA แล้วก็ UVB Defense SPF 50 จะเป็นผลิตภัณฑ์ปกป้องผิวจากรังสี UV สูตรสำหรับคนที่รักษาฝ้าทำทรีทเมนต์หรือว่าออกแดดเป็นประจำ ใช้เทคโนโลยี Micelle SX and XL พร้อมปกป้องผิวจากแสงแดดอย่างมั่นใจด้วย Tinosoft S ที่มีประสิทธิภาพ ในการปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB ได้อย่างครอบคลุม เป็นตัวกันแดดจากทาง Cetaphil แล้วกัน SPF 50 บวกเฟย์ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็แบรนด์ Cetaphil เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบรนด์สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นคนที่แบบผิวเป็นสิวง่ายผิวอะไรเงี้ยเฟย์ว่า Cetaphil น่าจะเหมาะเหมือนกัน ตัวถัดไปนะคะเป็น Cetaphil Oily Skin Cleanser จะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสำหรับผิวหน้าและผิวกายสำหรับคนที่มีผิวมันแล้วก็ผิวผสมค่ะ จะเป็นสูตรสำหรับคนที่มีสิวอุดตันโดยเฉพาะ คืนความชุ่มชื่นสู่ผิวด้วยไกลเซอรินและเพนซินอลสำหรับเฟย์เฟย์ว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับเฟย์นะ เพราะว่าเฟย์เป็นคนผิวผสม ตัวนี้เป็นตัวล้างหน้าทำความสะอาดสำหรับคนผิวผสมแล้วกัน น่าจะเหมาะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น Cetaphil Gentle Skin Cleanser จะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวสูตรอ่อนโยนสำหรับผู้ที่มีผิวแห้ง ผิวแพ้ง่ายและผิวปกติ ไม่มีส่วนผสมของสบู่และน้ำหอม แถมยังมีค่า pH balance ใกล้เคียงกับผิวหนังตามธรรมชาติอีกด้วย อ่อนโยนสามารถใช้ได้กับทารก เพราะฉะนั้น คือสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวไม่มันเนี่ยเฟย์ว่าตัวนี้เหมาะเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดถุง Cetaphil ที่เฟย์มารีวิวให้ดูกันว่า Cetaphil ได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเฟย์จะเลือก 4 ในผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยเลือกมา 4 อัน แล้วก็มาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เฟย์เลือก แล้วเดี๋ยวเฟย์จะมารีวิวให้ดู แล้วเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปของเฟย์ว่าเฟย์เลือก 4 ใน 7 ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่จะมารีวิวสำหรับคลิปครั้งหน้าค่ะ ยังไงก็พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ